ตอนนี้ Elunium กำลังเป็นที่นิยม ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาหา Elunium ขายกันค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าใน 1 ชั่วโมงเราจะหา Elunium ได้กี่ก้อนนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ IRO แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเนียออนนะคะฮันแน่ พอรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะมาหา Elunium เราจะต้องมาหาที่ไหนกันนะคะ กับ map เนวต้านะคะ ซึ่ง map นี้ก็จะมีดันพิเศษของ Banasquid นะคะ ที่จะมีตัวที่มันจะ drop Elunium ก็คือ 15%เลยทีเดียว ทีนี้เราก็เลยจะใช้โลกเจ้าเก่าของเราเนี่ยแหละค่ะ มาหาสินค้าตามใบสั่งนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่ใน 1 ชั่วโมงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ข้อตกลงเดิมนะคะ จับเวลา 1 ชั่วโมง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยรู้สึกว่า อัตราการ drop Elunium ของเซิร์ฟไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.5%มั้งคะ หรือไม่ก็ประมาณ 7%นี่แหละสำหรับตัวBanasquid นะคะ จะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องเรียกว่าผีไฟใหญ่แล้วกันนะคะ ทีนี้ไอ้ผีไฟใหญ่เนี่ย เราก็มาดูกันนะคะว่าใน 1 ชั่วโมงของเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเราจะได้มากได้น้อยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ด้วยความที่มอนใน map นี้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นมอนธาตุไฟดังนั้นคำแนะนำเลยก็คือไปหาซื้อมาเลยค่ะ มีด dagger crimson ที่มีธาตุน้ำนะคะ จะช่วยทำให้ตีแรงขึ้นด้วย แล้วก็ระวังพวกอันนี้คงไม่ต้องบอกนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นโอ้โหเยอะไปค่ะ ขอถอนกำลังก่อนค่ะ เอาละเอาละเจอละเจอละ คือโอเคได้มาแล้วค่ะ ได้ถ่านหินแล้วก็ได้ของบางอย่างนะ บอทูโจเนี่ยเราก็รู้กันดีนะคะว่าขยะไม่ค่อยดีเอาพี่ เดี๋ยวก่อนสิคะ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อยู่ๆพี่จะมาไล่ skill ยกเลิกอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ตายแล้วค่ะ แล้วจะจับเวลายังไงคะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ 3 นาที ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เดี๋ยวทดเวลาไว้ในใจนะคะ ระหว่างนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าอย่างนั้น มาแล้วค่ะ อีลูก้อนแรกของเราค่ะ ราคา 20,000 zeny ดูเหมือนว่า damage เราจะแรงไปนะจนมันติด steal ไม่ทันน่ะ โอ้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยบอกตามตรง Elunium ใหญ่ Elunium ใหญ่ ถอยค่ะ ถอยค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะคะ นึกจะตีเราก็ตีเราเนี่ย Rough of Oridecon นี่คือตกเหมือนเป็นของรางวัลปลอบใจเลยล่ะค่ะ คือสะสมไปเอาไปตีบวกได้เลยนะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอีเดนธรรมดาดีกว่า ถ้าอย่างนั้น คือ damage มันคงแรงไปอะค่ะ จนมันเก็บไม่ทันนะคะ มัน steal ไม่ไหวอะ อุ๊ก เรียบร้อยค่ะ หลับเลยค่ะ ตอนนี้ใช้เวลาไป 8 นาทีนะคะ โดยประมาณนะ มาต่อกันอีก 23 นาทีให้หลังนะคะ ติด skill เขาเรียกว่าอะไรคะ skill ไอ ทำให้ตาเบลอค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะตาลายไหมคะอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เฉพาะ Exclusive ใน IRO นะคะ คืออารมณ์ประมาณว่าไหนๆก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเวียนหัวอยู่แล้วนะก็เลยใช้วิธีนี้ไปเลย โอเคค่ะที่สบายใจค่ะ อู้ตายละโดนปลดอาวุธค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถใช้มือเปล่านะคะ อือหือ เราสามารถใช้มือเปล่านะคะ steal ได้เหมือนกันค่ะ เอาละช้าหน่อยนะ โอ้โห2 นาทีเลยเหรอ มันนึกจะอยู่กันเป็นฝูงมันก็อยู่กันเป็นฝูงนะคะไอ้มันนึกจะอยู่แบบกระจัดกระจายก็อยู่แบบกระจัดกระจายจริงๆนะเนี่ยจะบอกว่าค่า DEX ไม่ถึงเหรอคะคือมันน่าจะเป็น dungeon สำหรับตัวละคร high class นี่แหละค่ะคือเราเป็นแค่คลาสแรกเนี่ยยังไงมันก็ทำใจนะคะคือมันตีโดนยากอยู่แล้วอะ เอาเถอะค่ะ คือน่าจะเป็นเพราะว่าคลาสของเราเนี่ยมันคลาสมันน้อยกว่าตัวละครตัวมอนที่เราสู้นี่แหละค่ะมันเลยทำให้ อัตราการตี miss มันสูงนะคะคือถ้าเป็นมอนในรีโนวอลเนี่ยทำใจนะคะว่ามันเป็นเลเวลแบบขั้นบันไดบางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่า เราเลเวลสูงกว่าเนี่ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าอย่างคลาสสิกอย่างเช่นพวกโบลิ่งหรือว่ามอนที่มีมาก่อนนะคะเลเวลเราสูงยังไงเราก็ตีโดนค่ะแต่ในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องทำใจนะคะว่าถ้าเรายังไม่เปลี่ยนเป็น high class หรือเลเวลยังไม่ถึง100เนี่ยยังไงตัวละครเราก็ไม่มันจะไม่ถึงนะคะคือความสามารถมันไม่ถึงนั่นเองคือ DEX ของตัวละครนี้ก็ไม่ได้น้อยๆนะคะ70 DEX นะคะคือ DEX สูงมากนะยังมีโอกาสตีติด miss สูงอยู่เลย เกือบค่ะเกือบค่ะอุ้ยเกือบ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 ไป วางแลนี่ไม่เกรงใจกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยขยะจะไม่ค่อยตกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้โจร steal เนี่ยยังไงเราก็ได้กำไรมากกว่าถ้าได้การมานี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะได้เอาไว้ใช้สำหรับให้ Rogue ตัวนี้แหละค่ะเอาไว้ปิดมอนคืออย่างน้อยถ้ามันติด skill burning ของคลาส3เนี่ยรับรองค่ะคือการเก็บมอนหรือการถล่ม dungeon เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกสนานมากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เน้น EXP แต่ว่าเราเน้นปริมาณมอนที่เราปิดได้โดยใช้ Rogue แบบนี้ค่ะยังไงก็คือค่อนข้างเหมาะนะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ครบ30นาทีแล้วนะคะเรามาดูผลประกอบการเบื้องต้นนะคะโอ้โห Elunium 34 ก้อนโอเคค่ะเดี๋ยวขอจดไว้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาไปขึ้นเงินในเมืองกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่กันนะคะสักครู่นะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะโอ้ยโดนใบ skill ไปอีกแล้วค่ะ มีเท่าไหร่นี่พี่เขาเอาไปหมดเลยนะคะก็เลยไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมเขาไม่ค่อยอยากจะมาลง dungeon นี้กันนะคะเพราะว่ามันใบ skill มันใบ skill อะค่ะ พอมันใกล้ตายนะคะแล้วยัง auto steal ไม่ได้ก็คงต้อง steal ขโมยแบบนี้แหละค่ะให้มันติดนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาถ้าหวังให้ขยะมันตกสักชิ้นเนี่ยก็คงไม่ต้องหวังเนาะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละเพราะว่าอัตราการ drop ส่วนใหญ่ของไอตัวพวกนี้น่ะมันจะน้อยกว่าตัวอื่นๆโดยปกติเลย ก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆถามว่า Elunium กับ Oridecon เนี่ยราคามันแพงไหมคะในเซิร์ฟเวอร์นี้ คือด้วยความที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะเขาเนี่ยมันมี drop จากดันอื่นๆง่ายอยู่แล้วนะทำให้ ราคา Oridecon กับ Elunium อยู่ที่ประมาณ 25,000 นี่แหละค่ะ คือใกล้เคียงกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเลย เพียงแต่ว่าราคาในการรับซื้อเนี่ยก็จะรับซื้อสูงคือเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่เขามีพ่อค้านะคะเขาขายในราคาเป็นก้อนละแสนหรือก้อนละ 80,000 แบบนี้ค่ะ ก็คือขายแพงนะ แต่ว่าก็มีเจ้าที่เขาขายแบบ 25,000 หรือว่า 30,000 อยู่ค่ะ ไม่ได้แพงอะไรมากนะ แล้วเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนิยมเอาไปตีบวกหรือเปล่าคะ คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นตีบวกของถูกๆเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นอาวุธคริมสันที่ราคาไม่ถึงแสนแล้วเขาเหมาแบบเหมาตลาดมานะคะ แล้วก็เอามาตีบวกให้ถึงบวก7นะคะ คืออัตราในการตีบวกของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมันก็เทียบเคียงกับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีใบการันตีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คืออีลูเล็กแล้วก็ Oridecon เล็กเนี่ยก็ยังจำเป็นอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเอาไว้สำหรับในการบวกอุปกรณ์ที่แบบว่ามันเหมายกเข่งได้แบบนี้นี่แหละค่ะ ก็คืออาวุธคริมสันนี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่ดีเลยล่ะค่ะ ที่เขานิยมเอามาบวกกันนะคะ กับบางอย่างอย่างเช่นเป็นพวกหมวกหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่หาง่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ด้วยความที่อัตราการ drop ของ rare ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันชดเชยกับอัตราของที่เสียหายไปได้นะคะ ก็เลยทำให้ราคาอีลูกับ Oridecon มันไม่ได้แพงมากนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก12 นาทีค่ะ เยอะไปค่ะ เยอะไปค่ะ ถอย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  ถอยก่อน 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 เหลืออีก5 นาทีค่ะ เยอะอีกแล้วค่ะ เยอะไปค่ะ แปลว่ามอนมันเกิดกระจุกตัวกันนะเนี่ย นี่ค่ะ คือความสามารถพิเศษของบันนี่แมดบันนี่นะคะ มันสามารถสะท้อนเวทมนต์ได้ค่ะ 5%ค่ะ เหมือนกับใส่โล่กระจกกันละค่ะ คือมันไม่น่าคาดหวังหรอกค่ะ มันมีไว้เพื่อแบบเอาไว้ขำๆอะค่ะ ประมาณนั้นนะ โอเคค่ะ ตรงนี้มี 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เดี๋ยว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 ตีนเยอะไปค่ะ ตีนเยอะไปค่ะ ถอยก่อน 2 นาทีสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครบ 30 นาทีแล้วนะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บฝั่งนี้นิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าสมทบไปเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า 30 นาทีนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้อีลูก้อนเนี่ย 32 นะคะ ได้โอริเล็ก 30 แล้วก็ได้ซากอน แล้วก็ขยะนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปในเมืองกันนะคะว่าให้ alchemist เจ้าเก่าเขาเอาของไปส่งนะคะ เราจะขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นตามนี้เลยนะคะ อีลูใหญ่ 66 ก้อนใน 1 ชั่วโมง แล้วก็ Oridecon เล็กใน 1 ชั่วโมงได้ 61 ก้อน แล้วก็ได้ถ่าน 52 แล้วก็ได้ซากอนมา 87 นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะยังมีคนรับซื้ออยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าเขาหนีไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นค่ะว่าเขากระจายตัวรับขายกันไปเยอะพอสมควรแล้วค่ะ โอเคค่ะ Oridecon ก็รับแพงนะ เดี๋ยวเอาไปทำเป็นอีลูใหญ่ก่อนนะ โอเคค่ะ ได้มา 200,000 อันแรกแล้ว ถัดมาเลย ส่ง quest ค่ะ อีก 52 ก้อนนะ ได้อีกมาอีก 1 ล้านค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้มาทั้งหมด 12 ก้อนค่ะ ได้มาอีก 360,000 นะ สิริรวมแล้ว เราได้เงินมาทั้งหมด 1,700,000 กับอีก 76,000 นะคะถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ dungeon เนี่ยถือว่าทำกำไรได้ดีเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เขารับซื้อแบบนี้นะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยถามว่าเขารับซื้อกันแพงไหมส่วนใหญ่จะรับซื้อถูกๆค่ะ อย่างที่เราเห็นเนาะว่ามันจะมีคนรับซื้อ Oridecon ประมาณ 8,000 zeny อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ที่เขากล้ารับแพงเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้เองค่ะ ถ้าเราดูราคาขายกันนะคะ นี่ราคาอย่างที่เนียออนบอกนะคะ บางเจ้าเขาก็ขายเป็นแสนเลยค่ะ บางเจ้าเขาขายอยู่ที่ 30,000 ถ้วนนะคะ บางเจ้าเขาก็ขอรับซื้อเพื่อเอาไปใช้เองค่ะ แบบจำนวนมากๆค่ะ ก็เลยรับซื้ออยู่ที่ประมาณ 20,000 เนาะ แล้วมาดู Oridecon กันนะว่าเขารับซื้อกันเท่าไหร่นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 นะคะ หรือไม่ก็ 120,000 ค่ะ แล้วแต่เรานะคะ เราจะหามาเพื่อขายเองก็ได้ หรือเราจะเอามาขายเพื่อส่ง quest แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือซะว่ามาหาเงินกันอีกนะคะสำหรับความรู้สึกของเนี่ยออนกับ dungeon นี้นะคะ แนะนำว่าเอาไว้เหมือนกับเป็น dungeon ที่เราอยากจะหาทรัพยากรเอาไว้สำหรับตีบวกเองละค่ะ ถ้าหากเรามีเวลาว่างสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยได้เยอะมากเลยนะคะ เอามาแบบว่ามาตีบวกของหรือว่าเอามาอัปเกรดอุปกรณ์เราได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเองเลยล่ะค่ะ ถ้ามองในมุมกลับกันนะคะ ถ้าเราจะหาซื้อจำนวนขนาดนี้ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินประมาณสัก 2 ล้านเราก็ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับเงิน 1 ล้านกับอีก 500,000 zeny นะคะ เราก็จะได้ของที่ใช้สำหรับในการตีบวกแบบถึงบวก 7 ได้อยู่อะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ